การทดสอบสมมติฐานนะครับ แท้จริงแล้วนะครับ ผู้วิจัยต้องการทดสอบว่านะครับตัวแปร x ทั้งหมดสามารถทำนาย y ได้แท้จริงหรือไม่นะครับ ก็คือว่า เราอาจจะต้องการทดสอบนะครับว่าถ้าเราใส่ x ทั้งหมดไปแล้วนะครับ มันสามารถ ช่วยในการทำนายตัวแปร y ได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยของตัวแปร y ได้หรือเปล่านะครับ การทดสอบนี้นะครับจะทดสอบว่า r square นั้นสูงกว่า 0 อย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่านะครับ ซึ่งใช้การทดสอบด้วย f-test นะครับไอตัว h0 นะครับคือ rho square เท่ากับ0นะครับและ h1 คือ rho square มากกว่า0นะครับ ตัว p ตรงนี้นะครับคือในภาษาอังกฤษคือตัว rho นะครับ rho ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นค่าพารามิเตอร์ของค่า r square นะครับ ในการวิเคราะห์ถดถอยนะครับรูปแบบการแสดงผลค่า f เนี่ยเป็นดังนี้นะครับ ก็คือว่าจะไปส่วนของ sum of square นะครับ ที่ส่วน regression ก็คือส่วนที่ x ทำนายได้นะครับ error คือ x ทำนายไม่ได้ และ total ก็คือการกระจายของ y ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้คือความแตกต่างที่สามารถอธิบายได้ด้วยตัวแปรอิสระนะครับ แล้วก็ error คือความแตกต่างที่ไม่สามารถวัดด้วยตัวแปรอิสระนะครับ ตรงนี้น่าจะใช้คำว่าทำนายได้มากกว่านะครับ Sum of square total นะครับก็คือว่า sum of square y นั่นแหละนะครับ แล้วก็ sum of square error นะครับก็คือว่าเอา y มาลบด้วย y hat ยกกำลังสองนะครับ แล้วมารวมกันนะครับ เราก็จะพบนะครับว่า sum of square total นะครับก็เท่ากับ sum of square regression นะครับบวกกับ sum of square error นะครับ mean of square นะครับก็หารได้เหมือนเดิมนะครับก็คือเอา sum of square มาหารด้วย degree of freedom นะครับ แบบนี้นะครับราคา f ก็คือเอา mean square regression หารด้วย mean square error นะครับ เราสามารถหาค่า p ออกมาได้นะครับ p ก็คือบอกว่า ทดสอบว่าตัวแปรอิสระสามารถทำนายตัวแปรตามได้หรือเปล่านะครับ ถ้าน้อยกว่า alpha เราก็ reject null hypothesis นั่นเองนะครับ และสรุปว่าตัวแปรอิสระที่เราใส่เข้ามานั้น สามารถทำนายตัวแปรตามได้มากกว่า 0 จริงในประชากรนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าเราสามารถหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของค่า error ได้นะครับ หรือว่า y ลบ y hat ได้ เราจะเรียกว่า standard error of the estimate นะครับ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับเรื่องของ pooled standard deviation นั่นแหละนะครับ ก็คือจะเท่ากับ square root ของ mean square error นะครับ ซึ่งใน ANOVA นะครับ ก็เหมือนกับ pooled standard deviation นะครับ ที่เราใช้ในการคำนวณค่า Cohen's d นั่นแหละนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของจำนวนบัตรเครดิตนะครับ ผมก็ใส่ลงไป sum of square regression เท่ากับ 19.652 นะครับ sum of square error เท่ากับ 2.348 นะครับ sum of square total เท่ากับ 22 นะครับ คุณลองไล่ดูแล้วกันนะครับ จะพบว่าค่า p เท่ากับ 0.004 นะครับ ก็คือว่า p นั้นเท่ากับ alpha reject null hypothesis นะครับ แล้วก็พูดว่าตัวแปรอิสระมีผลต่อตัวแปรตามนะครับ เราก็ต้องทดสอบต่อนะครับว่าเรามีตัวแปรอิสระ 2 ตัว ต้องทดสอบว่า ตัวไหนกันแน่นะครับที่มีอิทธิพลต่อตัวแปรตามนั่นเองนะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะต้องทดสอบต่อนะครับว่าตัวแปรอิสระแต่ละตัวนั้นมีผลต่อตัวแปรตามหรือไม่นะครับ กล่าวคือนะครับเราทดสอบว่าสัมประสิทธิ์ถดถอยของตัวแปร x นะครับแต่ละตัวแตกต่างจาก0หรือไม่นะครับด้วย t-test นะครับก็คือ h0 bxp เท่ากับ0นะครับ h1 คือ bxp ไม่เท่ากับ0ซึ่ง bxp นี้นะครับหมายถึงค่าสัมประสิทธิ์ถดถอยในประชากรนะครับในการทำนายค่า y ด้วย x sub p นะครับโดยควบคุมตัวแปรอื่นให้คงที่นะครับ นอกจากนี้นะครับเราสามารถทดสอบได้อีกนะครับว่าจุดตัดแกน y นั้นแตกต่างจาก0หรือไม่ด้วย t-test เหมือนกันนะครับคือ h0 a เท่ากับ0หรือว่า h1 a ไม่เท่ากับ0นะครับ แต่หากค่า x เท่ากับ0มันไม่มีความหมายนะครับการทดสอบนี้ก็ไม่มีความหมายเช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าจำนวนครอบครัวเท่ากับ0คนนะครับซึ่งจำนวนครอบครัวเท่ากับ0คนมันเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะทดสอบค่า a ตรงนี้ไปทำไมนะครับเนื่องจากว่าจำนวนครอบครัวเท่ากับ0คนนั้นมันไม่มีความหมายนะครับผมก็พูดไปแล้วนะครับเป็นไปไม่ได้ที่จำนวนครอบครัวเท่ากับ0คน แต่การทดสอบนี้นะครับจะมีประโยชน์หากเรามีการเปลี่ยนแปลงค่าศูนย์กลางนะครับหรือว่า centering ซึ่งผมจะพูดในบทถัดไปนั่นเองนะครับ ตัวอย่างนะครับเรื่องการวิเคราะห์ถดถอยในตัวอย่างเรื่องจำนวนบัตรเครดิตนะครับก็ได้ค่า b ค่าเบต้าแบบนี้นะครับ ได้ค่า b แบบนี้นะครับแล้วก็ดูว่าจุดตัดแกน y เท่ากับลบ 1.47 ขนาดครอบครัวเท่ากับ 0.31 รายได้เท่ากับ 1.63 นะครับเราสามารถเขียนสมการทำนายได้ดังนี้คือ y hat เท่ากับลบ 1.47 บวก 0.31x บวก 1.63c นะครับ เบต้านะครับเท่ากับ .27 .70 แบบนี้นะครับแล้วเราก็ได้ค่า t กับค่า p ออกมานะครับ จุดตัดแกน y นะครับก็มี a เท่ากับลบ .147 นะครับค่า t เท่ากับลบ 0.801 นะครับ p เท่ากับ .46 นะครับซึ่งเรา fail to reject null hypothesis นะครับ แล้วก็สรุปว่า จำนวนบัตรเครดิตเนี่ยเท่ากับ 1.47 ลบ 1.47 ไปนะครับเมื่อขนาดครอบครัวเท่ากับ 0 และรายได้เท่ากับ 0 นะครับซึ่งจำนวนบัตรนั้นไม่แตกต่างจาก 0 อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ต่อไปนะครับขนาดครอบครัวนะครับพบว่า p ได้กับจุด36นะครับก็ fail to reject null hypothesis เช่นกันนะครับก็คือจำนวนบัตรเครดิตเพิ่มขึ้น 0.31 ใบนะครับหากขนาดครอบครัวเพิ่มขึ้น 1 คน เมื่อควบคุมรายได้ให้คงที่นะครับ อิทธิพลของขนาดครอบครัวต่อจำนวนบัตรนะครับเมื่อควบคุมรายได้นั้นไม่ถึงระดับนัยสำคัญนะครับ แต่รายได้นะครับก็จะเป็นค่าแบบนี้นะครับพบว่า p ได้กับ 0.4 p เท่ากับ 0.049 นะครับซึ่ง reject null hypothesis นะครับ ซึ่งจะบอกว่าจำนวนบัตรเครดิตที่เพิ่มขึ้น 1.63 ใบนะครับหากรายได้ต่อปีเพิ่มขึ้น 100,000 บาทนะครับเมื่อควบคุมขนาดครอบครัวให้คงที่นะครับกล่าวคืออิทธิพลของรายได้ต่อจำนวนบัตรเครดิตถึงระดับนัยสำคัญเมื่อควบคุมขนาดของครอบครัวนะครับ ถามนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรามีตัวแปรต้น 2 ตัวทำนายตัวแปรตามนะครับตัวแปร1 sig นะครับอีกตัวแปร1ไม่ sig เราควรจะตัดตัวแปรที่ไม่ sig ออกหรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่นะครับไม่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าคุณเห็นจากตะกี้แล้วใช่ไหมครับก็คือถ้าเรา มีตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งเข้ามาในสมการนะครับ ค่าของ สัมประสิทธิ์ในการทำนายนั้นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากการที่มีตัวแปรอื่นเข้ามานะครับยกตัวอย่างเช่นคะแนนสอบของนักบินนะครับมีค่าสูงขึ้นนะครับเมื่อเราใส่ตัวแปรภาษาอังกฤษเข้ามาในสมการนะครับหากเราพบว่าคะแนนภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับถึงแม้มันจะไม่ซิกก็ตามนะครับเราก็ไม่ควรจะตัดออกนะครับเนื่องจากว่ามันมีผลต่อ คะแนน ของนักบินนะครับค่าสัมประสิทธิ์ของคะแนนของนักบินด้วยเหตุนี้เองนะครับ ในการทดสอบ regression นะครับถ้าคุณวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับคุณไม่ต้องไปตัดตัวแปรที่มันไม่ซิกออกนะครับคุณได้แบบไหนคุณรายงานผลแบบนั้นเลยนะครับ ในกรณีการวิเคราะห์ถดถอยอย่างง่ายนะครับตัวแปรต้นมีแค่ตัวแปรเดียวนะครับเราก็จะทำให้ผลการวิเคราะห์ง่ายขึ้นดังต่อไปนี้นะครับก็คือว่าถ้ามี x ตัวแปรมี x เป็นแค่ตัวเดียวนะครับแล้วมี y นะครับเราจะพบว่าค่า r square ที่ได้นั้นนะครับ แล้วก็ r square ที่ได้จากค่าได้ค่าที่ได้ค่า f นะครับและการทดสอบค่า b นั้นนะครับที่ได้ค่า t นะครับจะมีค่า p value เหมือนกันนะครับ ค่า p value จาก r square นะครับและค่า p value จาก b เนี่ยจะเท่ากันนะครับแล้วเราจะพบว่าเอา t มายกกำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ f ด้วยนะครับ แล้วค่า r square เนี่ยนะครับจะเท่ากับค่าสหสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร2ตัวมายกกำลังสองนะครับ แล้วการทดสอบค่าสหสัมพันธ์นะครับหรือว่าไอการทดสอบ r เล็กเนี่ยนะครับจะมีค่า p เนี่ยเท่ากับการทดสอบของ f และ t ด้วยนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับการรายงานผลการทดสอบทางสถิตินะครับคุณอาจจะรายงานผลเพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับซึ่งเรานิยมรายงานเฉพาะการทดสอบสัมประสิทธิ์การถดถอยนะครับก็คือคุณรู้ค่า b แล้วนะครับแล้วรู้ค่า b มัน sig นะครับ r square มันก็ sig อยู่แล้วนะครับหรือการทดสอบ r มันก็ sig อยู่แล้วนะครับคุณรายงานผลค่า p เพียงแค่ค่าเดียวก็ได้นะครับไม่ให้มันซ้ำซ้อนกันนะครับ อ่ะตัวอย่างนะครับ อายุกับจำนวนในการเลือกของเล่นถูกเพศนะครับ สมมุติเราทดสอบจากเด็ก10 คนนะครับ สมมติฐานก็คือเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ มีแนวโน้มจะเลือกของเล่นได้ถูกเพศมากขึ้นนะครับ h0 h1 นะครับก็คือ rho x y ไม่เท่ากับ0นะครับ คือความสัมพันธ์ระหว่าง x บวก x กับ y เนี่ยมันแตกต่างจาก0อย่างมีนัยสำคัญนะครับ แล้วก็ h0 rho x y เท่ากับ0นะครับ เราได้ข้อมูลดิบดังนี้นะครับ x นะครับคืออายุนะครับมีเป็นปีนะครับ8 ปี 7.5 ปี 7 ปีนะครับ แล้ว y ก็คือจำนวนครั้งในการเลือกของเล่นถูกเพศนะครับ ก็คือมีของเล่น 2 ทางนะครับ ให้เด็กเลือกทั้งหมด 20 ครั้งนะครับ แล้วเด็กเลือกได้ถูกทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ ถ้าเขาเลือกได้ถูก 20 ครั้งเลย ก็คือเลือกของเล่นถูกเพศทั้งหมดนะครับ แต่เกิดเลือกถูกได้สัก10 ครั้งนะครับ ก็ไม่ค่อยต่างจากการสุ่มเท่าไหร่นะครับ ก็พบผลดังต่อไปนี้นะครับ เรามาสร้างตัว scatter plot ได้ดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้คือเส้นของสมการทำนายนะครับ ก็คำนวณออกมา mean ของ x เท่ากับ 6.6 mean ของ y เท่ากับ 1.4 เท่ากับ 14 นะครับ Covariance ระหว่าง x กับ y เท่ากับ 3.44 standard deviation of x นะครับเท่ากับ 1.02 standard deviation of y เท่ากับ 3.65 นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างx กับ y นะครับเท่ากับ .923 แล้วก็ p เท่ากับ .000 .0002 นะครับ ค่า b นะครับเท่ากับ r คูณกับ standard deviation of y หารด้วย standard deviation of x นะครับเท่ากับ 3.33 นะครับ หมายความว่าหากอายุเพิ่มขึ้น 1 ปีนะครับจำนวนในการเลือกของเล่นถูกเพศจะเพิ่มขึ้น 3.3 ครั้งนะครับ แล้วก็จุดตัดแกน y นะครับก็คือลบ 7.78 นะครับ ซึ่งเด็กอายุ 0 ปี จะเลือกของเล่นได้ถูกเพศเท่ากับลบ 7.7 ครั้งนะครับ มันไม่ make sense เนาะนะครับ ก็ได้สมการดังนี้นะครับ เราพบว่าตัวแปรทั้งสองมีความสัมพันธ์กันจริงนะครับ เนื่องจากค่า r นั้นมันถึงระดับนัยสำคัญนะครับ แล้วก็คุณจะพบว่าครับว่าถ้าเกิดคุณแปลงค่า y ให้เป็นค่ามาตรฐาน และ x ให้เป็นค่ามาตรฐานนะครับ ค่าตัวเบต้าเท่ากับจุด923 นะครับ r square เท่ากับจุด85 นะครับ ก็สรุปอายุสามารถทำนายนะครับจำนวนการเลือกของเล่นถูกเพศได้ 85%ของการกระจายทั้งหมดนะครับ จากสมการทำนายแสดงว่าเมื่ออายุเพิ่มขึ้น 1 ปีจำนวนการเลือกของเล่นถูกเพศเพิ่มขึ้น 3.3 ครั้งนะครับ อ่ะตัวอย่างต่อไปนะครับ ผู้วิจัยต้องการทราบว่าลักษณะผู้นำแบบปฏิรูปของหัวหน้านะครับ หรือว่า transformational leadership นะครับ สามารถทำนายผลการปฏิบัติงานของลูกน้องได้อย่างไรนะครับ เราเก็บข้อมูลพนักงาน 200 คนนะครับ แล้วก็ให้เขาประเมินนะครับ ให้พนักงานนะครับ ประเมินหัวหน้าตัวเองว่ามีความเป็น transformational leadership เท่าไหร่นะครับ สมมติฐานนะครับก็คือว่าลักษณะผู้นำแบบปฏิรูปของหัวหน้า สามารถทำนายผลงานของลูกน้องได้นะครับ แล้วก็ h1 กับ h0 นะครับคือ h1 rho xy ไม่เท่ากับ 0 แล้วก็ h0 rho xy เท่ากับ 0 นะครับ ใน SPSS นะครับ คุณก็ใส่ตัวแปร x กับตัวแปร y ให้เป็นแต่ละคอลัมน์นั่นเองนะครับ TF leader ก็คือ transformational leadership นะครับ แล้วก็ productive ก็คือ productivity นะครับ คือผลการปฏิบัติงาน คุณก็เลือกนะครับ analyze regression แล้วก็ linear นะครับ แล้วเราก็ใส่ตัวแปร x นะครับตัวแปร y ไปก่อนลงไปคือ productivity นะครับ แล้วก็ตัวแปร x นะครับ ใส่ลงไปก็คือ tf leader นะครับ แล้วกดที่ statistics สักหน่อยนะครับ เพื่อเลือก option สักนิดนึงนะครับ model fit นะครับ คลิกถูกนะครับ เพื่อจะหาค่าสัมประสิทธิ์การทำนายนะครับ descriptive นะครับ ให้คลิกถูกไปนะครับ เพื่อจะหาค่าสถิติพื้นฐานนะครับ ค่าสถิติพรรณนาและค่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ตัว estimate ตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กถูกนะครับ ซึ่ง default ของมันคือติ๊กถูกอยู่แล้วนะครับ ก็คือหาค่าสัมประสิทธิ์ถดถอยนะครับ ได้ descriptive statistics แบบนี้นะครับ ได้ mean เท่ากับเท่าไหร่ SD เท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พบค่าความสัมพันธ์ระหว่าง productivity กับ TF leader นะครับ เท่ากับจุด458นะครับ p น้อยกว่าจุด001นะครับ Model summary นะครับ ค่า r ใหญ่เท่ากับsquare root ให้ค่าสมมูลของ r เล็กนะครับ เท่ากับจุด458 r square นะครับ เท่ากับจุด209นะครับ adjusted r square เท่ากับจุด205 standard error of the estimate นะครับ เท่ากับ 6.915 นะครับ เราก็จะเห็นตาราง ANOVA นะครับ ก็พบว่า r square เท่ากับจุด215 ค่า f เนี่ยเท่ากับ 52.46 p น้อยกว่าจุด001นะครับ ก็พบว่า p น้อยกว่า alpha นะครับ ก็คือตัวแปรอิสระสามารถทำนายตัวแปรตามได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ในตามปกติเนี่ยเราก็ต้องทดสอบต่อนะครับ ว่าตัวแปรใดหนอที่สามารถทำนายตัวแปรตามได้นะครับ แต่ว่าตัวอย่างนี้เนี่ยเรามีแค่ตัวแปรเดียวนะครับ จึงแน่นอนตัวแปรนั้นเนี่ยนะครับ จึงเป็นตัวแปรที่สามารถทำนายตัวแปรตามได้นะครับ อันนี้คือตารางของ regression coefficient นะครับ ก็จะพบว่าค่า a นะครับเท่ากับ 51.418 นะครับ ก็คือว่าเมื่อ TF leader เท่ากับ 0 นะครับ productivity เท่ากับ 51.418 และในนี้คือเราทดสอบสมมติฐานของ y intercept นะครับ ก็พบว่ามันแตกต่างจาก 0 อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ต่อไปนะครับก็คือค่า b นะครับเท่ากับ 6.752 นะครับ ก็พบว่านะครับ slope ตัวนี้นะครับก็แตกต่างจาก 0 อย่างมีนัยสำคัญเหมือนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือเบต้านะครับเท่ากับจุด458นะครับ ซึ่งเท่ากับค่า r เล็กนะครับ สรุปนะครับก็คือลักษณะผู้นำแบบปฏิรูปของหัวหน้านะครับ สามารถทำนายผลการปฏิบัติงาน นะครับของลูกน้องได้เท่ากับ 21% ของการกระจายนะครับ แล้วก็ เมื่อลักษณะผู้นำแบบปฏิรูปของหัวหน้าเพิ่มขึ้น 1 คะแนนนะครับ จะทำให้ทำนายผลการปฏิบัติงานของลูกน้องได้เพิ่มขึ้น 7.25 คะแนนนะครับ